The Voice Kids สนับสนุนโดย Toyota Innova ผลิตภัณฑ์อาหาร CP ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน
น้องนัทตัดลุงไป ลุงสองคนเนี้ยไม่ได้
แล้วก็ตัดป้าไปเพราะว่าป้าก็ไม่ได้
แต่ป้าเนี่ยมีแต่ความอบอุ่นให้หนู
โอ้ยหนูคงพอแล้วมั้งลูกอบอุ่น
อยู่แล้ว
อยากอยู่กับใครคะ
ชอบคนไหนเดินเข้ามากอดเลย
เฮ้ยเฮ้ยมาเลยเฮ้ยจะไหนอ่ะ
เอ๊ะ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 
เฮ้ย
โอเค บ๊ายบาย
เก่งมากค่ะ
เป็นไงนะ ทำได้แล้ว ดีใจไหม
ดีใจ
<laughs> ไม่ต้องมาแล้วปีหน้าอยู่ปีนี้ก่อน <laughs> เอาละครับก่อนโชคดีนะ
ผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายสาวน้อยจากเมืองย่าโมที่มากับสไตล์เฉพาะตัวไม่เหมือนใคร
สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงปิยธิดาเล็กกลางค่ะชื่อเล่นชื่อว่ามะปรางตอนนี้อายุ13ปีแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อมะปรางค่ะ
มะปรางคนที่ไหนครับ
เป็นคนนครราชสีมาค่ะ
ไปเด้ง
ค่ะไปดึงไปดา รายการนี้เป็นรายการที่เลือกเสียงค่ะแล้วก็คือเราเป็นคนที่ภูมิฐานหน้าตาไม่ค่อยใช้ได้เท่าไหร่ก็อยากมาเพราะว่ามันเป็นรายการที่ยุติธรรมดีอะค่ะเราจะสามารถทำสิ่งนี้ได้ดีเท่าที่เราหวังไว้หรือเปล่าว่าเราจะเข้าไปสู่รอบลึกๆได้หรือเปล่าก็อยากลองค่ะ
ร้องเพลงเก่งไหม
นิดนึงค่ะปานกลางค่ะ
แล้วคุณพ่อคุณแม่สนับสนุนน้องไงบ้างครับ
ก็ คอยช่วยเหลือตบซ้ายตบขวานิดๆหน่อยๆครับ ขอให้เขาไปตามที่เขาชอบ
แต่ส่วนมากก็จะคิดเองหมดเลยค่ะ
คนที่สอนร้องเพลงก็คือคุณลุงค่ะคือเขาเป็นคนที่ฝึกฝนหนูมาตั้งแต่หนูอยู่ป .3 แล้วอะค่ะหนูควรจะร้องเสียงไหนหรือร้องแบบไหนแต่ปกติหนูก็จะเป็นคนดีไซน์เป็นคนคิดไปเองก่อนนะคะแล้วก็ให้คุณลุงช่วยอีกแรงหนึ่งว่ามันโอเคไหมมันใช้ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณพ่อคุณแม่อวยพรน้องหน่อย
ขอให้ลูกแม่จงประสบกับ ผลสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาเดินตามฝันนะลูกนะให้แม่ยาโมคุ้มครองพักดันพักส่งให้น้องได้แชมป์ประเทศไทยเลยนะคะลูกวันนี้นะ สาธุ
คุณพ่อล่ะครับ
โชคดีโชคดีได้ลูกหลานยาโม
สาธุ
มะปรางเพลงที่เลือกมาวันนี้เพลงอะไรจ๊ะ
ชื่อเพลงคุคาคิค่ะ
เพลงของพี่ซานิ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้คะ
ก็ชอบค่ะส่วนตัวชอบเพลงนี้แล้วก็ชอบร้องเล่นๆอยู่ที่บ้านด้วย
อ๋อเหรอก็ชอบพี่ซานิ
ใช่ ก็ชอบค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างกำลังจะร้องเพลงของพี่ซานิให้พี่ซานิฟังแล้วกับโค้ชคนอื่นด้วย
ตื่นเต้นค่ะก็อยากรู้ว่าพี่เขาจะชอบหรือเปล่า
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ตื่นเต้นไหมพี่จะจับมือหน่อย ตื่นเต้นไหม
นิดหน่อย
ไม่ต้องตื่นเต้นหายใจเข้าลึกๆ โอเคพร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
ทำให้เต็มที่นะ
ค่ะ
ฉันแปลกใจจริง คนโดนจริงทำไมต้องเสียน้ำตา คนที่เย็นชากลับเฮฮาชีวิตสดใสร่าเริง ช่วยไกลมวยเป็นกรรมของมวยอยากจะพอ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 แล้วความสวยแบบนี้ วันนี้คนโดนทิ้งจะเป็น จริงที่ไม่เหลือใคร รู้ไหมให้สมใจ ไอ้เรื่องเธอมันเป็นเรื่องกลวยวันนี้ฉันสวยฉันรวยปล่อยมันไปแค่คนหัวใจป่วย หัวใจป่วย หัวใจป่วยหัวใจป่วย ปั๊มปั๊มปาดาดาดัม
น่ารัก
ป้า ชื่ออะไรคะ
ชื่อมะปรางค่ะ
ชื่อเพราะนะคะ
นี่เธอ ซิม นั่งลงก่อน
ชอบจังเลยอ่ะ
ซิมให้โอกาสเด็กได้พูดอะไรบ้าง
หนูอยากพูดอะไรไหมคะ
อายุเท่าไหร่น้องมะปราง
อายุ13ค่ะ
โอ้ร้องเพลงน่ารักมากเลยเนาะ
ใช่เพลงหนูอะพี่
ฉลาดร้องมาก
ขอพี่ปังได้พูดบ้างได้ไหมครับ พี่ปังพี่เมธออกตัวเลยว่า ชอบมากแต่พอเห็นฟังปุ๊บร้องเพลงพี่ซานิพี่ปานกดปั้งพี่ซานิต้องกดแน่นอนปั้ง พี่จะกดมาทำอาวุธโบราณอะไรล่ะครับ
อะไรเหรออาวุธโบราณอะไรเหรอคะ
อะไรอะ
อะไรเหรอคะ
หนังสติ๊กใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะ
ก็พี่ไม่อยากต้องแย่งทั้งที่พี่ขอชื่นชมเลยว่าร้องได้ดีมาก
สัดส่วนทุกอย่างดีมากเลยค่ะส่วนก็คมทุกอย่างดีหมดเลยลูก
ร้องดีกว่าพี่อีกอ่ะ
ร้องน่ารักมากร้องน่ารักมากๆจริงๆแล้วนอกจากเพลงพี่ซันนี่หรือว่าแนวพวกนี้หนูชอบอะไรอีกคะที่หนูสามารถทำได้
ก็ชอบร้องแนวสากลลูกกรุงค่ะแล้วก็ไทยด้วย
ก็หมดแล้วนี่
ก็ทุกอย่าง
ก็ครบนี่
ก็หมดแล้วนะ
ก็ซัดไปหมดเลยนะคะ
ไทยนี่ไทยแบบไหนลูก
ไทยก็สตริงก็ลูกทุ่งก็ได้ลูกกรุงก็ได้
option เยอะ
ใช่
option เยอะมากๆเลยลูก พี่ซันนี่ไม่เอาใช่ป่ะ
เอาสิคะเลือกใครก็ได้ค่ะตอนนี้เลือกใครก็ได้เพราะว่าดีจริงๆน้อง
เลือกพี่ปัง
เลือกพี่ปัง
ไม่ได้พี่ปังไม่หันไม่ได้ลูก
พี่ถ้าเลือกสมมตินะถ้าสมมติเรื่องพี่เมื่อกี้ไทยสากลไทยลูกทุ่งไทยลูกกรุงเลือกพี่จะร้องเพลงไทยที่มากกว่า3สาขานี้เป็นประเภทไทยหลังอานครับ
ไทยมุงไทยมุงไทยมุงอีก
มันร้องยังไงคะพี่สอนน้องร้อง
ไม่เป็นไรให้หนูเลือกเลยลูก
เลือกเลย
เลือกได้เลยค่ะเลือกได้เลยเอาเพลงพี่มาร้องพี่ก็ดีใจแล้ว
หนูเลือกพี่ซานิค่ะ
ขอบคุณค่ะ ร้องดีมากเลยค่ะ
เลือกมาตั้งแต่เพลงแล้ว เลือกมาตั้งแต่เพลงแล้ว
ทำยังไง
จริง
ๆร้องดีจังเลยอ่ะ
เยี่ยมเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ดีใจ
นี่ร้องดีเจ้าของเพลงนะฮะ
แม่หนูอ้วนไหม
ห่วงอะไรเนี่ย
กลัวอ้วน
ห่วงอ๋อโทษนะกลัวอ้วน
นึกว่าจะไม่มีใครหันแล้ว
ทั้งสองคนอ่ะไปฝึกต่อนะสำหรับน้องชบานะครับ
เมื่อจบรอบ Blind Audition ในสัปดาห์ที่ 4 โค้ชปานได้ลูกทีมไปเพียง 2 คน คือน้องใบเฟิร์น และน้องลิลลี่ โค้ชสุเมธและโค้ชปังได้ลูกทีมไปถึง 4 คน คือน้องพี น้องเซน น้องปุ๊กปิ๊ก และน้องโดนัท ส่วนโค้ชซานิก็ได้ลูกทีมไปเพิ่มอีก 3 คน คือน้องโกตุน น้องนัท และน้องมะปราง สำหรับพรุ่งนี้รายการ The Voice Kids ยังคงมีความสดใสน่ารักให้ติดตามต่อ ห้ามพลาดเวลา 17:45 น.และเราจะได้รู้กันว่าใครบ้างที่จะก้าวเข้าสู่รอบ Battle Round ต่อไป พรุ่งนี้ห้ามพลาดโค้งสุดท้ายในรอบ Blind Audition The Voice Kids เวลาเดิม 17:45 น.